ส่วนต่อมานะคะที่จะมาทำความเข้าใจกันก็คือเรื่องของระดับการวัดนะคะ ระดับการวัดในที่นี้ก็คือการวัดพฤติกรรมการเรียนรู้ที่อาจารย์เนี่ยต้องการที่จะให้เกิดขึ้นกับนักศึกษาของเรานั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยก็มาทำความเข้าใจกันเรื่องของพฤติกรรมการเรียนรู้ก่อนนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม มิติหลักๆด้วยกันนะคะ อย่างแรกนะคะที่เอ่อเป็นมิติหลักนะคะที่เราเนี่ยได้ถ่ายทอดให้กับผู้เรียนของเรานะคะ ก็คือเรื่องของมิติด้านพุทธิพิสัยนะคะ หรือด้านของความรู้ความคิดนะคะ หรือ cognitive domain นะคะ ต่อมาค่ะเป็นด้านของจิตใจค่ะ หรือด้านของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ affective domain นะคะ ส่วนมิติที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของทักษะพิสัยค่ะ หรือด้านการปฏิบัตินะคะ หรือ psychomotor domain นะคะ ในการเรียนการสอนเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีกิจกรรมนะคะ การจัดการเรียนการสอนให้เกิดขึ้นใน สาม มิตินี้นะคะ แต่ทั้งนี้เนี่ยค่ะ ในส่วนของการเรียนการสอนในระบบทางไกลของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้เผชิญหน้ากับนักศึกษาโดยตรงนะคะ ก็จุดที่เน้นหลักๆก็จะเป็นเรื่องของเอ่อด้านพุทธิพิสัยหรือด้าน cognitive domain นั่นเองนะคะ เอ่อก็จะเราก็จะยึดเอ่อ taxonomy ของ Bloom เป็นหลักก่อนนะคะ แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ในการเรียนการสอนในส่วนอื่นๆที่มีการเผชิญหน้ากับนักศึกษาโดยตรงเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ taxonomy อื่นๆได้นะคะ ส่วนของ taxonomy ที่เราใช้เป็นหลักของ Bloom นี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก ระดับด้วยกันนะคะ เริ่มจากระดับแรกก่อนนะคะ คือเรื่องของความรู้ความจำนะคะ ก็จะเป็นการจำเรื่องของนิยามจำศัพท์จำหลักการทฤษฎีต่างๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะขยายความให้อาจารย์ได้ได้รับชมกันในสไลด์ต่อไปนะคะ แต่ให้เห็นในภาพรวมก่อนว่าทั้ง หก ระดับมีอะไรบ้างนะคะ ระดับต่อมาค่ะ ก็จะเพิ่มความซับซ้อนขึ้นมาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของความเข้าใจนะคะ ก็จะเน้นๆไปที่พฤติกรรมการเรียนรู้ในขั้นของการแปลความ ตีความ แล้วก็ขยายความนะคะ ระดับต่อมานะคะ เป็นเรื่องของการนำไปใช้นะคะ ก็จะมุ่งเน้นที่การแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆที่ เอ่อ เปลี่ยนแปลงไปจากที่ได้ได้สอนไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะคือระดับของการวิเคราะห์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบจำแนกแยกแยะหลักการต่างๆได้นะคะ รวมถึงการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆได้นะคะ ต่อมาค่ะก็คือระดับของการสังเคราะห์นะคะ ก็จะเป็นการที่นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะคิดรูปแบบหรือสร้างแบบแผนอะไรต่างๆได้ตามหลักการที่เราเนี่ยได้ให้ความรู้ไปในแต่ละหน่วยการเรียนนะคะ แล้วก็สูงสุดของ เอ่อ Bloom Taxonomy นะคะ ก็คือเรื่องของการประเมินค่านะคะ การประเมินค่าหรือการตัดสินคุณค่าหรือการให้คุณค่ากับ เอ่อ การเรียนรู้ในบางเรื่องบางราวที่นักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ เขาสามารถที่จะตัดสินได้จำแนกได้นะคะว่าสิ่งนี้มีคุณค่า หรือว่าสามารถที่จะเปรียบเทียบได้ว่าในในระหว่างสองสิ่งหรือสองหลักการเนี่ยเอ่อแต่ละอย่างเนี่ยมีมีคุณค่าแตกต่างกันอย่างไรอะไรพวกนี้นะคะ ทีนี้เราลองมาดูที่แต่ละระดับกันนะคะ เอ่อในระดับแรกค่ะคือเรื่องของความรู้ความจำนะคะ ก็จะเป็นความสามารถในการที่จะจดจำสิ่งต่างๆที่ได้เรียนมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่อาจารย์เนี่ยได้ถ่ายทอดไปละในเอกสารการสอนนะคะ หรือแม้กระทั่งการจัดสอนเสริมต่างๆก็ดีนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่ง่ายๆก็ได้นะคะ เป็นหลักการหรือเนื้อเรื่องเฉพาะนะคะ ที่อาจารย์ได้สอนไปนะคะ ไปจนถึงทฤษฎีอะไรต่างๆด้วยนะคะเอ่อถ้าเป็นในลักษณะของการจำได้จากสิ่งที่ท่านได้สอนไปแล้วเนี่ย ก็จะอยู่ในขั้นของความรู้ความจำนะคะ ซึ่งก็เอ่อแบ่งเป็นสามกลุ่มหลักๆด้วยกันนะคะ ก็คือจำเนื้อเรื่องจำเนื้อหาได้นะคะ อีกส่วนอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการจำวิธีดำเนินการต่างๆได้จำขั้นตอนการทำงานต่างๆได้จำมาได้เลยจากเนื้อหาที่ท่านสอน อันนี้ก็เรียกว่าเป็นความรู้ความจำนะคะ หรือแม้กระทั่งจำหลักการหรือนำมาทำบางอย่างได้ แต่ว่าเป็นการจำจากที่ท่านได้ถ่ายทอดไป นี่ก็เป็นความรู้ความจำนะคะ ตัวอย่างคำกริยาที่จะนำไปใช้ในการประกอบการเขียนผลลัพธ์การเรียนรู้หรือ ซี แอล โอ นะคะ ก็อย่างเช่น บอกบรรยาย เลือก อธิบาย ยกตัวอย่าง ระบุ บ่งชี้นะคะ คำกริยาเหล่านี้เนี่ยเราให้มาเป็นตัวอย่างนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเอ่ออาจจะมีคำกริยาอื่นๆเพิ่มเติมที่สอดคล้องกับระดับนี้กับระดับความรู้ความจำนี้ก็เป็นได้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้เฉพาะคำกริยาตามตัวอย่างที่ยกมาเท่านั้นนะคะ โดยตัวอย่างการเขียนนะคะ ก็จากที่ได้บอกอาจารย์ไปเนาะว่าหลักการเขียนผลลัพธ์การเรียนรู้หรือ ซี แอล โอ เนี่ยก็จะประกอบด้วยคำกริยานะคะ แล้วก็เนื้อหานะคะ อย่างตัวอย่างนี้ก็จะจะยกตัวอย่างว่า เอ่อเป็นการอธิบายความหมาย ของการวิเคราะห์สารสนเทศได้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีคำกริยาก็คืออธิบายนะคะ ส่วนเนื้อหาเนี่ยก็คือความหมายของการวิเคราะห์สารสนเทศนะคะ ซึ่งถ้าอาจารย์ยังจำได้นะคะ ในสไลด์แรกๆที่ได้บอกไปเรื่องของหลักการเขียน ซี แอล โอ นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็จะบอกว่าคำกริยาที่ใช้เนี่ยจะต้องสูงกว่าระดับความรู้ความจำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างนี้ก็ถือว่ายังใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าในระดับความรู้ความจำเนี่ยเนื้อหาจะค่อนข้างแคบ จะไม่ได้ครอบคลุมทั้งหน่วยการเรียนรู้ของอาจารย์ทั้งหมดนะคะ อย่างตัวอย่างเนี่ยจะเห็นได้ว่าเนื้อหาเป็นเรื่องแค่การอธิบายความหมายเฉยๆ ซึ่งเป็นแค่เรื่องเดียวในอีกหลายๆเรื่องที่ท่านสอนในหน่วยนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนของความรู้ความจำเนี่ยจึงไม่นำมาเขียน ซี แอล โอ นะคะ ระดับขั้นต่อมาค่ะ ก็คือเรื่องของความเข้าใจนะคะ ความเข้าใจเนี่ยก็จะเป็นความสามารถของนักศึกษาในการที่จะจับใจความได้นะคะ แปลความหมายสรุปความหรือขยายความได้นะคะโดยส่วนการแปลความหมายนะคะสำหรับความเข้าใจนะคะ ก็จะมีสามประเด็นสำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของการแปลความหมาย ตีความหรือขยายความนะคะ ถ้าเข้าข่าย ประเด็นใดประเด็นหนึ่งนะคะ ในสามประเด็นนี้ก็ถือว่าอยู่ในขั้นของความเข้าใจนะคะ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างนะคะ อาจารย์จะเห็นประโยคที่ว่า what is your name นะคะ ถ้าเราจะตั้งคำถามอย่างไรให้เกิดการเรียนรู้ในขั้นความเข้าใจนะคะ ในใน ประเด็นเกี่ยวกับการแปลความนะคะ ก็อย่างเช่นว่าเราตั้งคำถามไปว่า what is your name เนี่ยแปลว่าอะไร นะคะ แปลว่าอะไรหรือหมายความว่าอะไร ถ้านักศึกษาตอบว่า คุณชื่ออะไร อะไรคือชื่อของคุณ ชื่อของคุณคืออะไรนะคะ ตอบอะไรเหล่านี้มาเนี่ยก็ถือว่าถูกหมดเลย อย่างนี้ค่ะ เรียกว่านักศึกษาสามารถแปลความได้นะคะ คือเอ่อไม่จำเป็นต้องเป็นคำตอบที่จำมาจากหนังสือเป๊ะๆทุกตัวอักษรนะคะ แต่ว่าเป็นในบริบทเดียวกันนะคะ สามารถตอบได้โดยนัยยะเดียวกันเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นขั้นของการแปลความนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าจะ ตั้งคำถามให้นักศึกษาได้เรียนรู้ให้เกิดในลักษณะของการตีความนะคะ ก็จะถามในลักษณะที่ว่า what is your name เนี่ยนะคะ เป็นการถามเกี่ยวกับอะไร นะคะ ถ้านักศึกษาเนี่ยสามารถตอบได้ค่ะว่า What is your name เนี่ยเป็นการถามเกี่ยวกับชื่อนะคะ ตอบมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะถือว่านักศึกษาสามารถตีความได้ก็อยู่ในระดับของความเข้าใจเช่นเดียวกันนะคะ หรือถ้าท่านถามในลักษณะว่า เอ่อ กรณีที่จะถามเป็นภาษาอังกฤษว่าชื่อของเขาผู้หญิงคืออะไร จะต้องตั้งภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะคะ จะต้องเอ่อตั้งคำถามภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะคะ แล้วนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะตอบได้นะคะว่า อ๋อ ต้องตั้งว่า what is her name นะคะ what is her name ถ้านักศึกษาสามารถที่จะตอบได้แบบนี้ ก็แสดงว่าเขาสามารถที่จะขยายความได้นะคะ ก็คือเอ่อสามารถที่จะเทียบได้อะค่ะว่าเอ่อเขาจะต้องไปเปลี่ยนโครงสร้างประโยคในส่วนไหนเพื่อที่จะให้ได้คำตอบที่สอดคล้องกับโจทย์ที่ให้มานะคะ แบบนี้ก็จะเป็นในลักษณะของการขยายความนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าใจเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสามลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าอยู่ในแบบใดแบบหนึ่งก็จะถือว่าเป็นความเข้าใจเช่นเดียวกันนะคะ ในตัวอย่างนะคะของระดับความเข้าใจนะคะคำกริยาก็จะได้แก่การแปลความหมายนะคะเปลี่ยนรูป ยกตัวอย่าง นะคะถอดความ ให้อ่านตารางนะคะให้ตีความให้อธิบายนะสังเกตว่าอธิบายนี่เมื่อสักครู่ก็เจอในความรู้ความจำอยู่นะคะก็มาเจอที่ความเข้าใจได้ก็เป็นได้นะคะเอ่อเนื่องจากตัวอย่างของคำกริยาเนี่ยนะคะไม่ได้ตายตัวว่าจะต้องอยู่ในระดับใดระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะคำกริยาก็อาจจะไปได้มากกว่าหนึ่งระดับก็ได้นะคะแต่แค่ว่าให้อาจารย์ดูเอ่อโดยให้สอดคล้องกับแต่ละหลักการของแต่ละระดับพฤติกรรมด้วยเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นอธิบายก็อยู่ในขั้นของความเข้าใจได้เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นการอธิบายเนื้อหาที่เป็นในลักษณะขององค์รวมนะคะ สรุปก็ได้นะคะ ให้ย่อนะคะ ให้ประมาณการ ให้พยากรณ์ ให้ตั้งสมมุติฐาน ให้คาดคะเน ให้ขยายความนะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างของการเขียนผลลัพธ์การเรียนรู้บ้างนะคะ ก็ตัวอย่างก็อย่างเช่น อธิบายความสำคัญของการวิเคราะห์สารสนเทศได้นะคะ จะสังเกตว่าคำมันใหญ่ขึ้นละนะคะ คำกริยาคืออธิบายเช่นเดียวกันเหมือนกับตัวอย่างในความรู้ความจำเมื่อสักครู่นะคะ แต่ว่าโดยเนื้อหาแล้วเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของความสำคัญของการวิเคราะห์สารสนเทศ ซึ่งก็ จะเป็นคำใหญ่นะคะที่นักศึกษาเนี่ยจะต้องเรียนรู้อะไรต่างๆมาก่อนที่เกี่ยวข้องกับสารสนเทศแล้วสามารถที่จะรู้ได้ว่าความสำคัญของการวิเคราะห์สารสนเทศเนี่ยคืออะไรอย่างไรแล้วสามารถที่จะอธิบายมาได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการเขียน ซี แอล โอ นะคะซึ่งก็สอดคล้องกับหลักการที่ได้บอกไปนะคะก็คืออยู่ในขั้นของระดับที่สูงกว่าความรู้ความจำนะคะ ประเด็นต่อมาค่ะก็คือเรื่องของการนำไปใช้นะคะการนำไปใช้เนี่ยนะคะก็จะเป็นการนำความเข้าใจที่นักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้จากอาจารย์ไปแล้วนะคะนำไปใช้ในการแก้ปัญหานะคะหรือประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ใหม่ๆที่อาจารย์ได้กำหนดขึ้นนะคะ ตัวอย่างคำกริยานะคะก็อย่างเช่นใช้คำนวณสาธิต สร้าง เตรียมเสนอแก้ปัญหาปรับปรุงดัดแปลงหาผลลัพธ์นะคะก็ ในการใช้คำกริยาเหล่านี้นะคะก็จะแสดงถึงการนำไปใช้นะคะรวมถึงคำกริยาอื่นๆด้วยนะคะที่ เป็นไปตามหลักการนี้นะคะ ตัวอย่างการเขียน ซี แอล โอ นะคะก็อย่างเช่นประยุกต์ใช้ Metadata ได้นะคะอันนี้แสดงว่านักศึกษาเนี่ยก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Metadata มาก่อนนี้แล้วนะคะจากนั้นเนี่ยคำกริยาที่อาจารย์ได้ระบุไว้คือประยุกต์ได้นะคะแสดงว่าก็เอาไปประยุกต์ Metadata ในสถานการณ์ต่างๆได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเขียนผลลัพธ์การเรียนรู้หรือ ซี แอล โอ ในขั้นของการนำไปใช้นะคะ ซับซ้อนขึ้นมาอีกค่ะคือเรื่องของการวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์ก็จะเป็นความสามารถในการที่จะแยกสิ่งต่างๆออกเป็นส่วนย่อยได้นะคะก็จะมีประเด็นสำคัญสำคัญนะคะที่แสดงถึงพฤติกรรมการเรียนรู้ในขั้นของการวิเคราะห์นะคะประเด็นแรกคือแยกส่วนประกอบได้นะคะแยกจำแนกอะไรได้พวกนี้ก็จะจัดอยู่ในวิเคราะห์นะคะหรือการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ค่ะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะถ้าสิ่งนี้ขึ้นสิ่งนี้จะลงถ้าสิ่งนั้นสูงสิ่งนี้จะต่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็นขั้นของการเรียนรู้ในขั้นของการวิเคราะห์นะคะหรือเชื่อมโยงโครงสร้างของหลักการได้นะคะนั่นก็แสดงว่านักศึกษาเนี่ยจะต้องเรียนรู้ในหลักการต่างๆมาก่อนนี้แล้วนะคะรู้หลักการหนึ่งรู้หลักการสองแล้วสามารถเชื่อมโยงได้ว่าโครงสร้างของสองหลักการมีความสัมพันธ์กันอย่างไรมีโครงสร้างที่เกี่ยวเนื่องกันอย่างไรได้อย่างนี้ก็จะเป็นขั้นของการวิเคราะห์นะคะโดยคำกริยาของการวิเคราะห์นะคะตัวอย่างก็อย่างเช่นจำแนกจัดประเภทค้นหาเปรียบเทียบแยกแยะหาเหตุผลหาหลักการบอกความแตกต่าง ประมาณนะคะ วิจารณ์ ทดสอบ ทดลอง หรือให้ตั้งคำถามนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของคำกริยาที่แสดงถึงการเรียนรู้ในขั้นวิเคราะห์นะคะ ตัวอย่างการเขียน ซี แอล โอ ก็อย่างเช่นว่าจำแนกประเภทของตัวแทนสารสนเทศได้นะคะ นั่นหมายความว่าอาจารย์จะต้องให้ความรู้นักศึกษาเกี่ยวกับประเภทของตัวแทนสารสนเทศแต่ละประเภทมาก่อนแล้วนะคะ แล้วก็นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะจำแนกได้ว่าแต่ละประเภทเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ หรือแม้กระทั่งมีความเหมือนกันในส่วนไหน ก็ ก็สามารถเป็นการวิเคราะห์ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างในลักษณะนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเขียน ซี แอล โอ ในขั้นของการวิเคราะห์นะคะ ต่อมาค่ะ ซับซ้อนขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งก็คือเรื่องของความสามารถในการรวบรวมส่วนย่อยเพื่อสร้างให้เป็นรูปแบบหรือเป็นโครงสร้างใหม่ขึ้นมาได้นะคะ อันนี้เนี่ยนักศึกษาเองก็จะต้องเรียนรู้ส่วนย่อยๆ หลักการย่อยๆต่างๆก่อน จากนั้นเนี่ยก็นำมารวบรวมแล้วก็สังเคราะห์ขึ้นนะคะ เป็นรูปแบบเป็นการออกแบบอะไรขึ้นมาที่เป็นความคิดของนักศึกษาเองนะคะ โดยตัว พฤติกรรมการเรียนรู้นะคะ ก็จะมี สิ่งที่บ่งบอกความเป็นการสังเคราะห์ ก็อย่างเช่นเรื่องของการสังเคราะห์ข้อความนะคะ เป็นการสรุปความคิดรวบยอดนะคะ สรุปความสำคัญของสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นขั้นของการสังเคราะห์เช่นเดียวกันในส่วนของสังเคราะห์ข้อความนะคะ ต่อมาค่ะ อย่างการสังเคราะห์แผนงานนะคะ สังเคราะห์แผนงานอันนี้เนี่ยก็เป็นการรวมส่วนประกอบย่อยๆเข้าด้วยกันเป็นแผนงานขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นแผนการดำเนินงานที่ อาจารย์อาจจะไม่ได้เคยสอนมาก่อน แต่อาจารย์ได้บอกหลักการย่อยๆในแต่ละส่วนไว้ บอกโมเดลหรือบอกโครงสร้างของเอ่อตามทฤษฎีต่างๆไว้ เสร็จแล้วนักศึกษาสามารถที่จะสร้างขึ้นเป็นแผนงานได้เองโดยอิงจากหลักการที่อาจารย์ได้เคยสอนไปแล้ว อันนี้ก็เป็นขั้นของการสังเคราะห์แผนงานนะคะเอ่ออีกแบบนึงค่ะ คือการสังเคราะห์แนวคิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการผสมผสานความรู้จากหลายๆแหล่งนะคะ จากนั้นเนี่ยก็มาสรุปนะคะ เป็นองค์ความรู้ แล้วก็เป็นการสรุปเรียบเรียงองค์ความรู้อย่างเป็นระบบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการสังเคราะห์เช่นเดียวกันนะคะ ตัวอย่างคำกริยาค่ะ ก็อย่างเช่น เขียน วางโครงการ ออกแบบ ริเริ่ม ผลิต สร้างแก้ไข พัฒนานะคะ ถ้าใช้คำกริยาในลักษณะนี้นะคะ ก็จะอยู่ในขั้นของการสังเคราะห์นะคะ ลองมาดูตัวอย่างของการเขียน ซี แอล โอ นะคะ ก็อย่างเช่น สร้างระเบียนรายการทรัพยากรตามมาตรฐาน อาร์ ดี เอ ได้นะคะ นั่นหมายความว่าอาจารย์เนี่ยได้ให้องค์ความรู้เกี่ยวกับระเบียนรายการทรัพยากรตามมาตรฐาน อาร์ ดี เอ ไปก่อนแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะ ผู้เรียนเนี่ยพอจะรับรู้หลักการในการที่จะสร้างระเบียนรายการตรงนี้แล้ว แล้วก็ ให้เขาสามารถที่จะสร้างออกมาเองได้อย่างเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นส่วนของการสังเคราะห์นะคะ สุดท้ายนะคะ สุดท้ายของ taxonomy นี้นะคะ ใน ในการวัดระดับพฤติกรรมการเรียนรู้ของพุทธิพิสัยนะคะ ก็เรื่องของการประเมินค่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นการวินิจฉัยคุณค่าของสิ่งต่างๆได้โดยที่มีหลักเกณฑ์ที่แน่นอนนะคะ เป็นหลักเกณฑ์ที่อาจารย์เนี่ยได้สอนได้ให้ความรู้กับนักศึกษาไปแล้วนะคะ นักศึกษาเนี่ยรู้แล้วก็สามารถที่จะนำหลักเกณฑ์เหล่านั้นเนี่ยมาประกอบกับการที่จะพิจารณาตัดสินคุณค่าของสิ่งต่างๆได้นะคะ ก็จะเป็นขั้นของการประเมินค่านะคะ ตัวอย่างคำกริยาก็อย่างเช่น ตัดสิน ประเมิน โต้แย้งนะคะ ตัดสินใจ ชี้ขาด ให้พิจารณา หรือให้ลงข้อสรุปนะคะ ในคำเหล่านี้ก็จะบ่งบอกถึง ในลักษณะของการเป็นพฤติกรรมการเรียนรู้ในขั้นประเมินค่านะคะ ตัวอย่าง ซี แอล โอ นะคะ ก็อย่างเช่น เลือกเครื่องมือช่วยตัดสินใจในการกำหนดเลขหมู่และหัวเรื่องที่เหมาะสมได้นะคะ นั่นหมายความว่านักศึกษาเนี่ยก็จะต้องทราบหลักเกณฑ์หลักการในการที่จะเลือกเครื่องมือที่จะ ช่วยตัดสินใจในการกำหนดเลขหมู่นะคะ นักศึกษาต้องทราบหลักการตรงนี้มาก่อนนะคะ ว่าเครื่องมือใดเหมาะสมแบบแบบไหนบ้างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนักศึกษาสามารถที่จะเลือกได้อย่างถูกต้องนะคะ เลือกได้อย่างเหมาะสม อันนี้ก็จะถือว่าอยู่ในขั้นของการประเมินค่า ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ การทำความเข้าใจกันในส่วนของการเขียนผลลัพธ์การเรียนรู้หรือ ซี แอล โอ นะคะ รวมถึงระดับพฤติกรรมการเรียนรู้ต่างๆนะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับอาจารย์ในการที่จะเรียบเรียงการเขียนผลลัพธ์การเรียนรู้ให้สอดคล้องกับพฤติกรรมการเรียนรู้ที่อาจารย์เนี่ยประสงค์ที่จะให้เกิดขึ้นกับนักศึกษาได้นะคะสำหรับ กรณีที่อาจารย์มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามได้กับอาจารย์ประจำสำนักทะเบียนและวัดผลนะคะ ทุกท่านก็ยินดีให้ข้อมูลในส่วนนี้นะคะค่ะ สวัสดีค่ะ